อยู่ไทยย้ายหนีสองครั้งปกปิดความลับนาน 10 ปีเรือนหอแอปเปิล สีสะเหงียน ฟลุ๊คจิระทิ้งชีวิตเมืองปากเซ สู้ใหม่ซื้อสด 50 ล้าน ออกมาโพสต์ร่ายยาวชี้แจงในอินสตาแกรมส่วนตัวทันทีสำหรับสาวแอปเปิลสีสะเหงียน ภรรยาของหนุ่มฟลุ๊คจิระที่ล่าสุดหลังไปออกรายการหนึ่ง และมีพูดถึงเรื่องครอบครัวของเธอที่อยู่ฝั่งลาว โดยเปิ้ลได้เขียนข้อความเผยความรู้สึกของตัวเองว่าจากบทสัมภาษณ์เปิ้ลในรายการแฉที่ผ่านมา ช่วงที่เริ่มพูดถึงครอบครัวที่อยู่ฝั่งลาว เปิ้ลอยากบอกว่าเปิ้ลรู้สึกอึดอัดมากที่ได้ยินบทสัมภาษณ์ของตัวเอง ที่ยังคงพูดเรื่องที่มันเป็นอัตโนมัติตลอดเวลาเราตอบคำถามเมื่อประมาณ 10-15 ปีที่แล้ว เพราะจริงๆ แล้วเมื่อ 15 ปีที่แล้วกับปัจจุบันมันแตกต่างกันทุกอย่างมันได้เปลี่ยนไปหมดแล้วความจริงปัจจุบันคือพ่อแม่เปิ้ลแยกทางกันแล้ว เปิ้ลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อทำอะไรอยู่เพราะไม่ได้ติดต่อกันหลายปี สิ่งที่พูดไปสัมภาษณ์ไปยังทำอยู่หรือเปล่าเปิ้ลก็ไม่แน่ใจ และปัจจุบันเปิ้ลก็คือเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่หาเลี้ยงตัวเองและแม่ และทำงานหาเงินกันกับน้องสาวเปิ้ลเราไม่ได้เป็นลูกคุณหนูหรือไฮโซแต่อย่างใด เปิ้ลไม่อยากพูดถึงครอบครัวแต่คำถามคนก็มักจะถามถึงครอบครัวในรายการวันนั้น ระยะเวลา 7 ปีเป็นบทพิสูจน์ความรักของคนสองแผ่นดินที่มีเพียงแม่น้ำโขงกั้นกับคู่ของหนุ่มไทยอย่างฟลุ๊คจิระด่านบวรเกียรติ ทั้งคู่ประทับใจอะไรในกันและกันฟลุ๊คของผมคงเป็นเรื่องความเอาใจใส่ของเขาครับ เขาจะสนใจเราทุกเรื่องเรื่องการเป็นอยู่สภาพจิตใจ ทุกอย่างเขาจะคอยอยู่ข้างๆเราเสมอ แอปเปิลประทับใจความสม่ำเสมอของเขาตั้งแต่ก้าวแรกที่เปิ้ลมาเมืองไทย เขาก็ดูแลตลอดรวมถึงครอบครัวเปิ้ลด้วย เขาก็ดูแลเป็นอย่างดี เปิ้ลรู้สึกว่ามันหายากนะที่ผู้ชายจะมาดูแลทั้งเรา และครอบครัวของเราผู้ชายบางคน ก็จะรักแต่เราชอบแต่เรา แต่คนนี้เขารักเราพาเราดี และก็รักครอบครัวเรา ครอบครัวเราก็รักเขาด้วย มุมลับๆของแฟนเราที่คนอื่นอาจจะยังไม่รู้ ฟลุ๊คคนจะคิดว่าน้องเขาทำอะไรไม่เป็นหรือเปล่า แต่ละข่าวที่ออกไปก็เป็นเรื่องไฮโซลาวโอ๊ยรวยมาก แต่เวลาเขาอยู่คอนโดเขาเป็นเหมือนยายเพิงอะแบบต้องมานั่งล้างจานเองทำความสะอาดบ้านเองเพราะที่คอนโดไม่มีคนมาทำให้ ผมบอกว่าทำกันเองก็ได้อยู่กันแค่2คนพี่น้องเขาก็เลยอยู่ในสภาพเยินที่ทุกคนไม่เคยเห็น รวมถึงทำอาหารเหมือนกันคนอาจจะคิดว่าเขาทำอะไรไม่เป็นแน่เลย แต่ว่าเขาทำอาหารอร่อยเวลาที่ผมไปติวหนังสือให้น้องเขาที่คอนโด เขาก็จะทำอาหารมาให้อาหารเวียดนามอาหารลาวเป็นแม่ศรีเรือนแอปเปิลมุมลับๆของพี่ฟลุ๊คก็น่าจะเป็นความ sensitive ของเขานี่แหละกลายเป็นความละเอียดอ่อนในตัวผู้ชายที่หายากมากเขาแคร์คนรอบข้างทุกคน เพิ่งแต่งงานเขาอยู่บ้านหรูได้ไม่นาน ก็ประกาศขายบ้านซะแล้วสำหรับสาวแอปเปิลสีสะเหงียนและฟลุ๊คจิระ โดยสาวแอปเปิลได้ประกาศขายบ้านสุดหรูที่เป็นเรือนหอของตนกับสามี และเป็นทำเลทองอีกด้วยบ้านหลังนี้ทั้งคู่ได้เข้ามาอยู่ด้วยกันได้เพียง1 ปี หลังจากแต่งงานเท่านั้น ฝากกดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ